รถบัสรับส่งพนักงานเสียหลักพุ่งตกคลองริมถนนสายเอเชียในพื้นที่อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 18 มกราคม 2569 เวลา 7:30 น.เกิดอุบัติเหตุรถบัสรับส่งพนักงานโรงงานเสียหลักตกถนนสายเอเชียขาออกในช่องทางคู่ขนานหลักกิโลเมตรที่ 15 หน้าห้างบิ๊กซีในพื้นที่ตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในที่เกิดเหตุพบรถบัสรับส่งพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในสวนอุตสาหกรรมโรจนะตกลงไปในคลองส่งน้ำริมถนนและเสียหลักพลิกตะแคงมีพนักงานโรงงานกำลังปีนออกมาจากตัวรถเนื้อตัวเปียกเปื้อนโคลนจำนวน 14 รายเจ้าที่เร่งช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถบัสคันดังกล่าวรับพนักงานมาจากพื้นที่นวนครจังหวัดปทุมธานีเพื่อไปส่งยังบริษัทภายในสวนอุตสาหกรรมโรจนะเมื่อถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างก่อนพลิกคว่ำตกลงไปในคลองส่งน้ำโดยคนขับให้การว่าเกิดอาการวูบขณะขับรถทำให้ไม่สามารถควบคุมรถได้เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสภ.บางปะอินได้บันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานและจะดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไป